สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระไพมณี ตอนที่ ห้าสิบ ตอนนางเสาวคนธ์ในเมืองวาหุโลม คลิปที่สาม ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ ฝ่ายกองทัพจับได้ ไพร่ชาวด่าน มาประมาณสามหมื่นล้วนปืนผา ลาหูได้ไพร่มัด ตีเมฆมา มอบตรงหน้าเฝ้าพระ อัคนี แล้วทูลความตามพบ ได้ลบสู้ นี่ตัวผู้ลั่งด่าน สันกรุงศรี นางทรงฟังสั่งว่าอย่าฆ่าตี ให้แก้ตรีเมฆออก และบอกความ เราถือศีลจินตนารักษาจิต ไม่ได้คิดการบาปที่หยาบหยาม เจ้าของท่านไม่ควรทำลวนลาม นายด่านห้ามก็ไม่ฟังอหังกา ไม่ทำบุญฉุนเฉียว ช่างเกลี้ยวโกรธ จะฆ่าโคตรญาติวงศ์เผ่าวงศา จึงจำช่วยด้วยสมเพศเวทนา ไม้จะมาว่ากล่าวกับเท่าไทย ให้ถือธรรมจำศีล สิ้นมานะ แล้วเราจะขึ้นไปชมโลมวิสัย ท่านซื่อตรงจงบำรุงเจ้ากรุงไกล ให้อยู่ในศีลสัตย์สวัสดี ที่เมฆนั่งฟังตัด มัทุรส น้อมปนดนับถือพระฤาษี ท่านชิดชอบขอบคุณพระมุนี ขอเป็นที่พึ่งให้พ้นภัยผ่าน จะไปด้วยช่วยส่ง ถึงเมืองหลวง คนทั้งปวงปะข้าจะว่าขาน ให้เปิดด่านสั้นเกียรติสำเร็จการ ให้พบพานพูดกับเท่าเจ้าแผ่นดิน ให้เท่าหายไล่ดุ ด้วยสุภาพ ไม่ทำบาปหยาบช้ารักษาศีล ได้เย็นใจไพร่ฟ้า เป็นอาจิน จะเพิ่มพินโยยศปรากฏไกล ขอพระองค์จงพาโยธาหาร เข้าในด่านอย่าแกลงแหนงฉไหน แล้วนำหน้าพาพลสกลไกล เข้าอยู่ในด่านสิ้น ดังกินดา แล้วเลี้ยงไส้ให้เบา ไปเป่าล่อง ชาวบ้านซ่องหญิงชายทั้งซ้ายขวา แต่งสำหรับกับข้าวเลี้ยงเหล้ายา เลี้ยงบรรดาพลพรรคพระคณี และบอกเล่าเหล่าทมิฬสิ้นทั้งนั้น ให้พร้อมกันนับถือพระฤาษี คันลุงเช่าเข้ามา ว่าข้านี่ จะเป็นที่ทับหน้าล่วงคลาใคร ไปบอกเล่าเจ้านครเขื่อนเพลิงนั่น ให้ด่านสั้นเกียรติแจ้งแถลงไข เปิดทางทัพรับพระองค์ ให้ตรงไป เห็นจะได้ ด้วยเป็นมิตรสนิทกัน ภาคคณีดีใจไม่ได้ห้าม สุดแต่ความคิดนายเลี่ยงผายผัน ตีเมฆลาพาทหาร ชาวด่านนั่น ห้าหมื่นพันเข้าประจำ นำลีลา ตีเมฆนั่งหลังแลด ผาดแผดล่อง พาพวกพ้องพลเดินบนเนินผา แล้วองค์พระคณีผู้ปรีชา ตัดสั่งลาหูให้ยกไปตาม ตะวันบ่าย นาย ทหารด่านปากน้ำ ยกทัพนำ หน้าเสด็จไม่เข็ดขาม ทั้งทัพหลังทัพหลวง ล่วงสามยาม จึงยกตามสามทัพกำกับไป จะกล่าวความนำพระการชาญสมร เจ้านครเขื่อนเพลิงเชียงเฉลย คุมทหารด่านสำคัญอยู่ชั้นใน ให้มาไส้สืบเรื่องหัวเมืองลาย รู้ข่าวว่าลาหูกับตรีเมฆ คิดโยกเยกครบ ขบฏจึงจดหมาย เป็นความเมืองเรื่องราวทูลเจ้านาย แล้วแจกจ่ายเสื้อหมวก ให้พวกพล ทั้งปืนผาอาวุธเครื่องยุทธครบ จะคอยรบทับศึกเตรียมฝึกฝน ตะเวนระวังนั่งทางทุกตำบล แล้วขับพลขึ้นไปจำป้อมกำแพง ให้ลงขวากลากปืน เข้าจุกซ่อง ทุกหมวดกลองเกณฑ์กันล้วนขันแข็ง หัวลบลายคล้ายป้อมให้ซ่อมแปลง รีบจัดแจงอาวุธยุทธนา ฝ่ายตีเมฆเสนาที่ไปก่อน ถึงนครเขื่อนเพลิงริมเชิงผา เห็นพวกพลล้นหลามตามเสมา เดินตรวจตราเตรียมการจะลานลอน จึงรอลั่งตั้งค่ายอยู่ชายทุ่ง พอย่ำรุ่งเรียกเสมียน เขียนอักษร ให้เบาไปในเมืองแจ้งเรื่องร่อน เจ้านครรับอ่านดูสารพลัน หนังสือนี่ตรีเมฆเจ้าเมืองด่าน ขอแจ้งการเวียงชัยไอสวรรค์ อย่าโมโหกลัวทาคิดฆ่าฟัน จะจงอดกลั้นตรองความให้งามดี เร่งถือธรรมจำศีลสิ้นโทโส ได้เป็นโยยศบำรุงชาวกรุงศรี เดิมลาหูผู้เท่ากับเรานี่ ออกต้านตีแตกทัพ ได้อับอาย เธอจับได้ไม่สังหารผลาญชีวิต จึงเห็นฤทธิ์ว่าฤาษี ดีใจหาย ใครคบสู้ผู้นั่นจะอันตราย คนทั้งหลายเลื่อมใสพร้อมใจกัน จึงรู้เถิดเปิดด่านให้ท่านด้วย จะได้ช่วยโปรดให้ไปสวรรค์ เราบอกความตามจริงทุกสิ่งอัน แม่ป้องกันกีดฤาษีจะมีภัย พระการฟังคลั่งแค้นแสนวิโรธ สู้อดโกรธรักษาอัจฉาใส จึงเสแสร้งแกล้งตอบว่าขอบใจ ที่ชวนไส้ ส่วนซัก รักใคร่จะได้ดี ทั้งบอกกล่าวเล่าเรื่องให้รู้เหตุ ผู้วิเศษจะบำรุงเจ้ากรุงศรี แม่จริงจังดังว่าอย่าซ่าที บอกให้ตรีเมฆมาพูดจากัน ฝ่ายผู้ถือหนังสือลับกลับมาค่าย บอกความนายตามจริงทุกสิ่งสรร ที่เมฆฟังนั่งลำพึงอยู่ครึ่งวัน คิดพลั่นพั่นเพื่อนเราจะเผาเรือน แม่มีไปไม่ดี เหมือนขี้ขลาด ไม่องอาจอายใจใครจะเหมือน พอพระการให้มา ไส้ ออกไปเตือน ไม่เบียดเบือนบอกว่าเราจะเข้าไป เรียกเบาตามสามคน เข้าเมืองด่าน ฝ่ายพระการยินดี จะมีไหน จับเสนีตีเมฆ ลงเหล็กไว้ แล้วคุม ความตามไถ่ จงให้การ ตัวเป็นข้าฝ่าพระบาท บดินทร์ศูนย์ ได้เพิ่มพูนยศศักดิ์อัคฐาน เคยถือน้ำ ทำสัตย์ปฏิญาณ กินเมืองด่านแดนประเทศเขตนคร เหตุจะไหนใจคอจึงทรยศ เป็นขบฏ บพิตรอดิศร มาชวนเราเข้าด้วย ให้ม่วยมอน ทำยอกย้อนอย่างนั่น ด้วยฉันใด เคยเป็นมิตรคิดว่าดี ดูตีเมฆ มาโยกเยกอย่างนี้ผิดวิสัย จะต้องเอาเข้ากง บอกส่งไป จะว่าอะไรเร่งว่าจะชาที ตีเมฆฟังคลั่งแค้น ยันหัวล่อ กูไม่ง้อขอชีวิต ไม่คิดหนี นึกว่าเพื่อนเหมือนเขาว่า เพราะปราณี มึงกลับตีเอาเรือไม่เชื่อฟัง ถึงกูตายภายหน้ากรรมมาถึง เพื่อของมึง พวกของมึงจึงจะตายเมื่อภายหลัง กูซื่อตรงหลงประมาทจึงพลาดพลั้ง มึงระวังหัวเถิดวะ ไอ้พระการ เจ้าเมืองฟังสั่งให้ใส่กรงไว้ แต่บ่าวไพร่ปล่อยออกไปบอกทหาร ว่านายผิดคิดไล่จะวายปราณ พวกชาวด่านเป็นแต่ไพร่ไม่ได้คิด พากันมาหาเราไม่เอาโทษ จะช่วยโปรดผ่อนผ่อนปลนให้พ้นผิด จงให้จงรักภักดีเจ้าชีวิต อย่าควรคิดขัดขวางเหมือนอย่างนาย ฝ่ายโยธีตีเมฆ สักหมื่นเศษ ขั้นรู้เหตุย่อท้อใจคอหาย แต่นายกองร่องห้ามตามอุบาย เขาลวงนายเราเข้าไปจับใส่กรง เราเข้าหา หน้าที่ จะมีผิด มันคงคิดจับกุมอย่าลุ่มหลง รักษาใคร ด้วยไว้ด้วยกันให้มั่นคง มันไม่ส่งเมืองหลวง เมื่อมันส่งเมืองหลวงจึงช่วงชิง ช่วยแก้แค้นแทนนายเหมือนหมายมาด เราล้วนชาติชายไส้น้ำใจหญิง ทั้งพวกไพร่ใหญ่น้อยพลอยเห็นจริง หวังจะชิงนายด่านค่อยลันหลอน ฝ่ายล่าหูผู้กำกับนุนพับหน้า ยกโยธา มาตามทางฝั่งสิงขอน พอเดชลบพบสิ้น แสงทินนคร ใกล้นครเขื่อนเพลิงเสืองขีลิน จึงหยุดทับยับยั้งอยู่หลังเขา คอยฟังชาว คอยจับชาว เมืองข้างทางวิถี ให้มาไส้ไปที่ค่ายฟังไล่ดี พอพวกตรี เมฆมาบอกว่านาย เขาจับได้ใส่กรงเหล็กขังไว้ จะส่งไป ให้เสมียนเขียนจดหมาย ลาหูฟังสั่งความตามอุบาย ไปอยู่ค่ายคอยดูชาวบุรี แม่พระการเกณฑ์ทหาร ออกล้อม ห้อมล้อม อุตสาห์พร้อมใจลบจะหลบหนี แล้วพวกพ้องกองเราจะเข้าตี ชิงบุรี เห็นจะเสร็จสำเร็จการ ปลัดทัพ รับลาดลากลับมาค่าย ออกอุบายท่วนทั่วตัวทหาร ต่างดีใจไม่นอนจะลอนลาน แม่ชาวด่านมาจับจะรับลบ ฝ่ายพระการหารศึก นั่งปรึกษา กับบรรดาขุนนาง ผู้ลูกขนบ พวกโยธีตีเมฆ ไม่นอบนบ เขียนจะลบ รอลาอยู่หน้าทัพ ถ้าพวกพ้องของมันนั่นมามาก จะทำยากเกียงเกียวต้องเคี่ยวขลับ อยู่แต่ไพร่ไม่ยอมน้อมคำนับ ไปล้อมจับตัวมันเสียวันนี้ พวกนายรองกองทะลวง หลวงปลัด จงเรียบรัด เรียกกันขมันขมี พอคุมพลพักพร้อมออกล้อมตี เป็นพลสี่กองรบสมทบกัน ฝ่ายนายกอง กองทะลวงหลวงปลัด รับคำจัดพวกพระหน พลพระขัน ถืออาวุธจุดโครมมีครบครัน แล้วชวนกันยกออกนอกกำแพง เขาโอบอ้อมล้อมรอบริมขอบค่าย จุดครบไกลเรียงสว่าง กระจ่างแสง ตั้งถอดขวากลากเหนียวด้วยเรี่ยวแรง ชาวด่านแย่งยิงปืนเสียงคลื่นคลึก ทั้งสี่ทัพจับระดมเข้าสมทบ เร่ง ให้ลบตีกองเสียงกล้องกลึก โหสนันลั่นเลื่อนสะเทือนสะทึก กำดัดดึกคลึกขึ้น ด้วยปืนลบ ฝ่ายลาหูลู่ว่าคนออกพ้นค่าย ขับไพ่นายหนุนกันเข้าบรรจบ เข้าล้อมหลังชาวบุรีตีกระทบ จนซบปบซ่อนซับลงทับกัน พวกนายกองกองทะลวงหลวงปลัด แตกกระจัดกระจาย เวียน วิ่งหาเหียนหาน พวกโยธีตีเมฆ หมื่นสี่พัน ออกไล่ฟันไพร่นายวอดวายวาง พลบุรีสี่หมื่นใต้ดืนดาด เกลี้ยงเกลือดเกลื่อนกาดกลางทุ่งจนลุ่งสาง บ้างหลบลี้หนีจนวนอยู่กลาง เก็บ บ้างเก็บบ้างตาย ล่มไม่สมประดี บัดนี้ก็จะขอยุติ ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ